หากจะกล่าวว่าภารกิจหลักในฐานะครูข้างถนน เป็นอาชีพที่ครูเซฟดำรงไว้เพื่อหล่อเลี้ยงหัวใจ ก็คงไม่ผิดนัก แต่ในเมื่อมนุษย์เราต้องกิน ต้องอยู่ ครูเซฟก็มีวิธีหาเลี้ยงปากท้อง หาเลี้ยงครอบครัว ตามแบบฉบับของเขา โดยยึดมั่นในหลักของความพอเพียง
วันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ครูจะมา ดูปลาดูว่าปล่อยปลาแล้วปลามันโตขึ้นไหมอะไรประมาณนี้แล้วนะครับก็จะมีปลาสวายปลานิล ปลาทับทิมเลี้ยงไว้เยอะเลย เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงไก่ไก่เนี่ยเลี้ยงไว้ ให้มันไข่เพื่อจะเอามาบริโภคเอง บ้านที่อยู่นี้นะครับเป็น บ้านของแฟนแต่งมา2 ปีแล้วล่ะ คบกันมา10 ปีได้รู้จักกันเพราะว่าเขาทำงานด้านเด็กนี่แหละเขาทำ4 ปีออกมาทำจสร้อย3 ปี แล้วก็ออกจากงานหลักมาขายขนมทำอะไรที่เขาอยากจะทำ ส่วนมากแฟนจะเป็นคนจัด ครูเป็นแค่แรงงานเข็นยกอะไรประมาณนี้นะครับ รายได้ ถ้าเราไม่ ไปกินเหล้านะครับไม่ไปเล่นการพนันก็ 12,000 อยู่ได้นะครับ ผมคนเดียว มีเหลือเก็บให้แฟนด้วย เราได้มาน้อยเราก็ จะซื้ออะไรบ้างอย่างไรแบบไหน ก็คงต้องประหยัดนะครับ
อาชีพของครูข้างถนน แม้จะเป็นอาชีพที่ทำให้ครูเซฟเกิดความปิติ แต่ก็ไม่ใช่อาชีพที่จะเนรมิตชื่อเสียง เกียรติยศ เงินทอง อย่างที่คนทั่วไปต้องการได้ แต่ถึงกระนั้น ครูเซฟก็ยินดี และยืนหยัดที่จะทำต่อไป โดยได้รับทั้งความเข้าใจและกำลังใจจากครอบครัว
ที่บ้านนะครับพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้อง ก็คือครอบครัว นอกเหนือจากครอบครัวแล้วก็คือชุมชน ทุกๆคนยินดีในสิ่งที่เราทำ ผมว่าไม่ใช่เฉพาะครอบครัวนะครับผมว่าสังคมเขาก็ยินดีกับเราที่เราได้ทำงานในลักษณะนี้ไม่จำเป็นต้องไปเป็น ทนายหมออะไรก็แล้วแต่ที่ใครๆคิดว่ามัน สร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำผมว่าสิ่งนี้สำคัญมากกว่า เพราะว่าสังคมไทยกำลังต้องการคนที่ รู้จักพอดี
ครูเซฟเคยท้อไหมคะ
ทุกงานมันก็มีการท้อแหละครับแม้กระทั่งงานที่ผมทำเองงานข้างถนนมันก็มีความท้อนะครับ คือ ของผมก็คือเรามีเพื่อนมีครอบครัว
ค่ะ
มีพ่อแม่ที่คอยให้กำลังใจเวลาท้อก็จะโทรไปที่บ้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยเรามีเรื่องแบบนี้นี้นี้บางทีแม่เขาเข้าใจว่าเราแค่ต้องการแค่คนมาพูดปลอบใจประมาณนั้นแหละบางทีแม่ก็แค่รับฟังเรื่องราวแค่นี้
ค่ะ
มันก็ทำให้ความท้อที่เรามี
หายไปครูเซฟก็เลยมีความรู้สึกว่าความเข้าใจเนี่ยมันทำให้
หายไป ก็ คงใช่แหละครับ
ชีวิตคนคนหนึ่งสามารถที่จะ มีความสุขได้ ครูเซฟเคยประทับใจมากที่สุดกับเคสไหน
จริงๆแล้วมันก็คือทุกเคสแล้วนะครับแต่ว่ามันมีอยู่เคสหนึ่งก็คือเคสของน้องปุ๋ยตอนนี้เขาอายุเยอะแล้วล่ะ20 กว่าแล้ว23 24แล้วมั้ง
เหรอแล้วครูเกสเจอเขา
ครับ ช่วยมาตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะไปอายุเท่าไหร่
อ๋อ
14ก็ตอนนี้เขามีลูก4 คนแล้วก็ช่วยลูกเขาด้วย
อ๋อเหรอช่วยต่อมาอีกนะคะ
ผมว่าเขาได้มีพัฒนาการของตัวเองคืออะไรใช้คำว่าอะไรดี เขาไม่ได้ไปติดยาเสพติดไม่ได้ไป
ค่ะ
ทำร้ายใคร
ค่ะ
ครูเองเนี่ยมาเป็นแค่เพื่อนเขาแต่เราอาจจะใช้คำว่าครูนะครับจริงก็เราเป็นแค่นักสังคมคนหนึ่งแล้วก็เข้ามาหาเด็กเพื่อที่จะ
ค่ะ
ปกป้องคุ้มครองเขานะครับไปที่บ้าน
รู้สึกว่าดีใจมาก ครูเซฟแบบว่ามีบุญคุณกับหนูช่วยสนับสนุนให้หนูแบบว่าลูกสาวกับลูกชายหนูได้เรียนหนังสือ ไม่มีอะไรขาดแบบว่าอะไรขาดเรียนอะไรอย่างเงี้ยคุณครูจะช่วย
พอครูเซฟมาช่วยแล้วทำให้อะไรดี
อีกหน่อยก็มีงานทำครูเซฟเขาช่วยเราเข้างานได้ ขอบคุณครูเซฟครับ ที่มาช่วยเหลือพวกเราคนที่ยากจนครับ
ความท้อเนี่ยเวลามันผ่านไปโดยเพื่อนร่วมงานโดยคนใน ชุมชนสังคมอะไรก็ดีมันจะช่วยปลอบโยนเราว่าเนี่ย สิ่งที่คุณทำอยู่มันถูกต้องแล้วล่ะ คุณไปในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว คนเหล่านี้จะช่วยเรา
เป็นกำลังใจใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้เรา
ถึงว่าอาชีพของการเป็นครูข้างถนนเนี่ย มันไม่สามารถทำให้ครูมีฐานะ ดีหรือว่ามั่นคงได้เลยใช่ไหมคะ
มันอาจจะเงินเดือนน้อยก็จริงนะครับแต่ผมมองว่ามันมีความมั่นคงทางจิตใจ ชีวิตกำลังเดินอยู่แล้วเราก็กำลังเคลื่อนไหวแต่เราจะเดินตามกระแสสังคมนั้นไหม เราจะไปตามเขาไหมหรือว่าเราหยุดคิดเราทำถูกทางไหมเราไปถูกทางไหม เราอย่าให้ปลาเขาเราให้คันเบ็ดเขา เพื่อที่จะให้เขาเอาไปตกปลามา ใช่วันแรกเราอาจจะให้ปลาเขาก่อน เมื่อเขาแข็งแรงเมื่อเขามีพลังแล้วเรา มอบคันเบ็ดให้เขาไปตกปลา มอบวิธีการทำมาหากินให้เขา
แล้วครูเซฟจะทำงานนี้ต่อไปอีกนานไหม
ก็คงทำไป คือทำไปตลอดแล้วครับทำไปตลอดใช้คำว่าตลอดดีกว่าเรื่อยๆมันเหมือนไม่จริงจัง
ความหมายของคำว่าความสุขของมนุษย์เรานั้นแตกต่างกันไปนะคะ ตามความคิด ตามทัศนคติ ตามเป้าหมายชีวิตนานับประการ แต่เราก็คงปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่า ผู้คนส่วนใหญ่หรือเกือบจะทั้งหมดนั้น ล้วนมีความสุขกับการที่ได้เป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ จะมีใครเคยฉุกคิดบ้างว่า หากทุกคนล้วนประสงค์ที่จะเป็นแต่ผู้รับ ความสมดุลนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ครูเซฟและมูลนิธิบ้านเมอร์ซี่ เป็นต้นแบบที่ดีค่ะ ในการแก้มัดผ้าดำผืนหนา แล้วแสดงให้เราเห็นว่า หน้าที่ที่เพื่อนมนุษย์พึงกระทำต่อกันนั้น เป็นเช่นไร ท่านผู้ชมเองก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเทียบเท่า หรือมากกว่าครูเซฟ เพียงแต่ร่วมกันหยุดความเพิกเฉย และร่วมแบ่งปันให้กับพวกเขา เท่าที่เราจะทำได้ สังคมของเราก็จะสมดุลและอุดมไปด้วยความดีงาม มากกว่าที่เป็นอยู่ใช่ไหมคะ คำถามประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา ถามว่า หมู่บ้านกบดานคนดีอยู่ที่จังหวัดอะไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ จังหวัดเชียงรายค่ะ รายชื่อผู้โชคดีปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะ ส่วนคำถามประจำสัปดาห์นี้ ถามว่า ครูเซฟทำงานกับมูลนิธิอะไร ทราบแล้วส่งคำตอบมาที่ตู้ปน5คลองจันทน์กรุงเทพ 10240 คำตอบที่ถูกต้องค่ะ รับไปเลยหนังสือคู่มือปฏิบัติธรรมสำหรับนักปฏิบัติธรรมชั้นประถมหนึ่งโดยพันตำรวจโทกรภพเอมสบุตร ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในสัปดาห์หน้านะคะ
คารมทั้งคมทั้งคำ ดื่มด่ำธรรมรสล้วนน่าจดน่าจำ เหมาะสมกับคำ ธรรมะคือคุณากร